สวัสดีครับวันนี้พี่หาวอยู่ที่หน้าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับวันนี้จะมาถ่ายรูปในช่วงเช้าจริงๆพี่หาวมาตั้งแต่เช้ามืดแล้วล่ะนะครับแล้วก็ถ่ายทางฝั่งนู้นแต่ทีนี้ ตอนที่ก่อนจะมาเนี่ยพี่หาวก็เช็คจากไอ้โปรแกรม LightTag นะครับว่าเอ้ย ตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นเวลานี้วันนี้เนี่ย มันจะมีทิศทางของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกทางไหนในช่วงเวลาตอนไหนถ้าตอนหกโมงพระอาทิตย์จะขึ้นประมาณไหนนะครับเพื่อที่พี่หาวจะได้ เก็บรูป ใน ช่วงจังหวะแสงที่มันพอดีนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าพระอาทิตย์เนี่ยมันเริ่มขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าพี่หาวยังไม่ไม่พอใจนักเพราะว่าพี่หาวอยากจะให้ แสงของดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับแสงของพระอาทิตย์เนี่ย ไปสว่างแล้วก็เปิด detail รายละเอียดบนตัวอนุสาวรีย์โดยเฉพาะตัวที่ที่เป็นพานเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวรัฐธรรมนูญนั่นนะก็ต้องรออีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ให้แสงเนี่ยมันมาถึงพอดีนะทีนี้พี่หาวอยากจะคุยเรื่องเกี่ยวกับไอตัวโปรแกรม LightTag ตรงนี้นะครับถ้าอย่างที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับโปรแกรมนี้มันดีมากๆเลยพี่หาวมีทั้ง อ่ะต้องบอกก่อนว่าโปรแกรมนี้มันใช้ได้กับ iPhone กับ iPad นะครับนะมันจะมีทั้งสองเวอร์ชันทีนี้ไอ้โปรแกรมนี้เราสามารถเลือก location ได้ว่าเอ้ย location เนี้ยที่เรากำลังจะไปถ่ายเนี่ยนะครับวันเวลานี้พระอาทิตย์ขึ้นทางไหนพระอาทิตย์ตกตรงไหนและในจังหวะ เวลานั้นๆสามารถเลือกได้นะครับ ว่าพระอาทิตย์ทำมุมเท่าไหร่อย่างเช่นตอนเที่ยงหรือตอนสี่โมงพระอาทิตย์จะมาทางด้านไหนนะครับซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ พยากรณ์ล่วงหน้าได้ว่าเออแสงมันจะมาทางนี้ทางนี้นะครับแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นกี่โมงตกกี่โมงซึ่งเป็นโปรแกรมที่มีประโยชน์มากๆสำหรับช่างภาพราคา ไม่กี่บาทนะพี่พี่หาวจำไม่ได้ไม่หลักร้อยอ่ะนะครับไม่ไม่ไม่ได้แพงมากอะไรนะครับทีนี้ อย่างตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้เริ่มแล้ววันนี้ฟ้าสวยด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้รูปแบบไหนกลับไปนะครับแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเราได้ไปละรอบหนึ่งเดี๋ยวพี่หาวเอารูปให้ดูนะครับแต่ตอนนี้นี่เดี๋ยวรอพระอาทิตย์มันสวยๆกว่านี้นิดนึงนะครับอย่าลืมนะครับพี่หาวกำลังจะเปิด detail บนนั้นตอนนี้มันมีพระอาทิตย์ยังทำมุมไม่ค่อยสวยนัก angle ยังไม่ค่อยดีเดี๋ยวให้มันขึ้นไปสูงๆก่อน หลังจากที่รอไปสักพักหนึ่งนี่นะครับก็จะเห็นแล้วนะครับว่า พระอาทิตย์เนี่ยเริ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วและ detail เนี่ยก็เริ่มเปิดแล้วนะครับจะมีรายละเอียดอยู่ข้างบนแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเก็บภาพแล้วแต่พี่หาวเดี๋ยวรออีกสักนิดนึงให้ให้ angle มันสวยกว่านี้นะครับแล้วก็วันนี้ก็โชคดีด้วยที่ท้องฟ้าสวยมากๆนะครับแล้วก็ background ข้างหลังก็จะ ค่อนข้างใสนะครับเนื่องจากเมื่อคืนเนี่ยมีฝนตกเล็กน้อยนะครับมันก็เลยทำให้หลังจาก ฝนแล้วเนี่ยฟ้าก็จะใสเป็นปกติเป็นช่วงธรรมดาและการที่เรามาถ่ายเช้าๆเงี้ยฝุ่นควันอะไรมันยังไม่มากนะครับเวลาถ่ายไปมันก็จะทำให้แสงต่างๆเนี่ยค่อนข้าง เคลียร์นะครับอ่ะเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้นะครับพี่หาวอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับของ อนุสาวรีย์นะครับซึ่งพระอาทิตย์จะอยู่ทางฝั่งขวามือของพี่หาวแล้วแล้วก็มันกำลังเริ่มขึ้นออกมาจากตึกตรงนั้นนะครับทีนี้พี่หาวก็อยากได้พระอาทิตย์เป็นแฉกๆนะครับพี่หาวก็เลยต้องมาอยู่มุมนี้นะครับแล้วก็เปิด F แคบๆนะ อ่าตอนนี้พระอาทิตย์มันก็เป็นแฉกสวยงามแล้วนะครับแล้วก็จะได้ rim light สวยด้วยนะครับเพราะแสงเนี่ยมันเข้าเยื้องๆไปทางด้านหลังนิดนึงนะครับ อ่า การถ่ายให้มันเป็นแฉกๆเนี่ยมันไม่ยากนะครับก็เปิด F แคบๆอย่างที่บอกแล้วก็ แต่ว่ามันจะมีปัญหานิดนึงตรงเรื่องของ flare เรื่องของอะไรนะครับก็ต้องระวังนิดนึงแต่ว่าถ้าเราใช้เลนส์ดีๆนะมันก็จะง่ายนะครับมันก็จะง่ายเพราะว่ามันจะเก็บ detail พวกนั้น ได้หมดนะครับ detail ในในรูปนะครับแล้วก็กำจัดไอ้พวกนั้นออกไปนะ เดี๋ยวพี่หาวขอเดินหามุมสวยๆอีกนิดนึงนะครับ โอเค น่าจะตรงนี้แหละได้ rim light กำลังงาม โอ้โหสวยเลย ดูจากตำแหน่งพระอาทิตย์ตอนนี้นะครับมันยังต่ำไปนิดนึงสำหรับ สิ่งที่พี่หาวต้องการสิ่งที่พี่หาวต้องการคือให้พระอาทิตย์เนี่ยมันขึ้นสูงกว่านี้แล้วก็มันไปทาบตรง ตัว พานพอดีนะครับแล้วก็ พี่หาวอยากจะได้ช็อตตรงนั้นซึ่งอาจจะต้องรออีกนิดนึงแต่ว่าพระอาทิตย์เนี่ยนะครับตอนขึ้นแรกๆมันจะปุ๊บไปแต่พอสักพักมันก็จะขึ้นช้าๆแล้วนะครับอาจจะต้องรอนานนิดนึง ทีนี้ถ้าเกิดเราไม่อยากรอนะครับไม่อยากรอเราอาจจะต้องเดินถอยออกไปไกลๆนะครับแล้วก็ถ่ายจากมุมนั้นมามันก็จะเลี่ยพระอาทิตย์พอดีนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งถ้าเราไม่อยาก อยู่ตรงนี้นานๆนะครับพี่หาวอยากจะไปตรงอื่นแล้วเดี๋ยวพี่หาวข้ามถนนไปฝั่งนู้นดีกว่า ก็มาอยู่ตรงมุมนี้แล้วนะครับแต่พอดีโชคไม่ดีนิดนึงนะครับ พระอาทิตย์มันขึ้นไปซ่อนหลังเมฆก็เลยอดเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินไปตรงเสาชิงช้าดีกว่าพี่หาวว่าเราได้รูปตรงนี้เยอะมากมายแล้วนะครับเดี๋ยว ไปตรงเสาชิงช้าแล้วไปถ่ายรูปเล่นกันตรงนั้นนิดนึงฟ้าใสๆอย่างนี้ตรงเสาชิงช้ามันเป็นสีแดงตัดกับท้องฟ้าน่าจะสวย